สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน อ่าวันนี้นะดูสิ คุณครูเตรียมอะไรไว้เต็มเลยอยากรู้ยังอยากเรียนรู้หรือยังคะ อ่าคุณครูให้นักเรียนไปเตรียมอะไรมาคะเขาเรียกว่าตัวอันนี้อะไรเอ่ย เมล็ดปอแปะอ่ารู้ไหมคะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกชื่อว่าอะไรมีใครรู้อีก อะไรนะคะ เม็ดระเบิด มีอะไรอีกคะ เมล็ดอะไรนะคะ ป๊อปปิง อ่าไม่เป็นไร มีใครรู้รู้ชื่ออีกไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะคุณครูจะเฉลยเขาเรียกว่าอ๋อต้อยติงอ๋อเมื่อกี้น้องบอกป๊อปแปะแล้วก็ ป้อยปิงแต่จริงๆมันคือต้อยติงนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอังกาบฝรั่งนั่นเองมีชื่อหลายชื่อเลยใช่ไหมคะนักเรียน ป๊อแปะเหรอคะอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเป็นเมล็ดต้อยติ่งนะคะแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์เราดูก่อนนี่คือ ที่ดูดน้ำเขาเรียกว่าหลอดหยดหรือบิเตอร์นั่นเองนะคะ อันนี้คืออะไรคะ น้ำ และอันนี้รู้ไหมคะคือแผ่นอะไร แผ่นอ่าแผ่นคะแนนหรือแผ่นตัวเลขเต็มเลยใช่ไหมคะมีอยู่สองแผ่นนะคะอ่ะวันนี้นะคะอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูจะมาทำอะไร ทราบไหมคะ ยังไม่ทราบเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรม เมล็ดป๊อแปะอ่าป๊อแปะหรือต้อย ติ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูก่อน นักเรียนเคยเห็นต้นแบบนี้ที่บ้านไหมคะ อ่ะอันนี้คือสีอะไรใบไม้สี สีเขียวสีเขียวนะคะมันก็คือใบอ่อนๆอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้นะคะก็คือการสำรวจและสัมผัสนะคะลักษณะต่างๆของใบค่ะ ครูอธิบายวิธีการเล่นและการนับคะแนนถ้าฝักต้อยติ่งแตกกระเด็นเข้าไปในวงกลมเลขใดก็จะได้คะแนนแล้วเอามารวมกันกลุ่มใดได้คะแนนเยอะก็จะเป็นฝ่ายชนะ ครูแจกต้อยติ่งให้เด็กๆหยิบคนละสามฝัก ครูสอนวิธีการดูดน้ำและหยดน้ำลงไปในต้อยติ่ง สีเขียวนะคะ ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกสีแดงนะลูกกลุ่มสีแดงโอ้โห ได้หนึ่ง บวกสามเป็น สี่สี่บวกสี่บวกสิบเป็น สิบสีแดงสีเขียวคะแนนมากที่สุด ชนะ เย้ อ่ายินดีด้วยนะคะ หัวใจ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรนนท์เที่ยงอยู่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเม็ดต้อยติ่ง
มันเป็นยังไงครับลูก ปรากฏว่าตอนที่เราทำกิจกรรมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
มันไม่แตกครับ
ไม่แตก แล้วบางเม็ดที่แตกใช้เวลานานไหมคะ
นาน
นานใช่ไหมคะ แล้วกลุ่มหนูได้กี่คะแนนคะ
สามสี่
สามสิบสี่คะแนนใช่ไหมคะ โอ้ได้เยอะที่สุดเลย แล้วเราคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรมันถึงเม็ดไม่แตกคะ
มันไม่แก่พอ
มันไม่แก่พอใช่ไหมคะ อ่าตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณครับกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าตบมือให้เพื่อน ปัญหาที่เราพบลูก
มันไม่แตก
เอ่อ มันใช้เวลามากไหมคะ มาก แต่เวลาเราเล่นกันเองมันแตกง่ายไหมคะ
ไม่
แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากเม็ดมันแก่มากไหมคะ ไม่แก่
กับ กับดำ
อ๋อ ต้องดูสีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสีที่มันไม่ดำมาก มันจะไม่แตกใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เราก็สามารถเอากิจกรรมแบบนี้ไปเล่นกับ กับเพื่อนๆได้ เล่นที่บ้านได้ไหมคะ ได้ และเมล็ดแบบนี้เรามีทั่วเลย โรงเรียนก็มี แล้วก็ที่บ้านก็มีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เด็กๆก็สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะคะ อ่ะตกลง เมล็ดนี้เขาเรียกว่าเมล็ดฟัก อ่า ป๊อปแป๊ะหรือต้อย นะคะ โอเคค่ะ